สวัสดีทุกคนค่ะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวเกตย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันสิบเก้า เนี่ย ดาวเกตจะย้ายจากราศีเมษอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งมากลุ่มลัคนาคุณเอง อยู่จนถึงที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทีเนี้ย ทางโหราศาสตร์คือ ดาวเกตเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ลี้ลับสิ่งลี้ลับก็ได้ แม้กระทั่งเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเอง เรื่องของ ธาตุลม อ่าเราก็ดูกัน ทีนี้กลุ่มลัคนาของคุณเนี่ย เรามองในสิ่งที่ไม่คาดคิดสองมุมนะ มุมบวกก็คืออะไร ตัวคุณเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณเองนะ หรือเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ได้ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ บรรพบุรุษคุณเองก็ได้ ที่ ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้เขายังปกป้องคุ้มครองคุณ ยังดูแลคุณ ยังห่วงใยคุณอยู่นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะสนใจเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับไหม หรือสนใจในเรื่องของทางจิตวิญญาณหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องดูแต่คนเนาะ เนี่ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดูว่า จะมีเรื่องราวอย่างอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหม ต้องดูว่าพื้นเดิมของคุณ สมมตินะ พื้นเดิมคุณเนี่ย ดาวเกตคุณอยู่ในเรือนการเงิน แน่นอนเลย คุณจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคุณ จะมีเงินเข้ามาหาคุณ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเงินอะไรของแต่ละคนนะคะ ต้องบอกงี้ หรือบางคนเนี่ย พอดาวเกตกุมลัคนาคุณเนี่ย มันมีอาจจะมีเรื่องของการฝันไปที่แปลกๆก็ได้นะ หรือไปไหว้เนี่ย ไปไหว้ เอ่อ บางคนเนี่ย อาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือมีการไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ถือศีลบวชชีพราหมณ์อะไรของแต่ละคนละค่ะ อันนี้ก็ต้องไปดูเนาะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการเอ่อทำอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองก็ได้ ลงคอร์สต่างๆก็ว่าไป ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย ดาวเกตเนี่ยกุมลัคนาคุณเองเนี่ย บอกว่า คุณจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้น เกิดขึ้นในเรื่องอะไรของแต่ละคนก็แตกต่างกัน หรือมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน มีอารมณ์ขึ้นอารมณ์อารมณ์ลงอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่า มันก็จะเร็งกับตัวของคู่ครองคุณด้วย เออ เนี่ย ระมัดระวังดี มีความเครียดหงุดหงิดอะไรก็ต่างๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ย ขอให้ใจเย็น ใจ ใจร่มๆ อ่า อย่า อย่าใจร้อนกัน ถ้ามันมีเนาะ ก็คุยกันดีๆ อะไรดีๆ อย่างเงี้ย ความหงุดหงิดของคุณเนี่ย มันก็อาจจะคลี่คลายไปได้ ซึ่งคุณรู้กรอบระยะเวลาแล้วเนี่ยว่า เออ กรอบระยะเวลานี้นะ เอ่อ วันที่ ห้า มกราคมถึง สอง มีนาคม ดาวเกตคุมลัคนาเราเนี่ย เราพยายามควบคุมสติอารมณ์เราให้ดีๆ ไอ้ความเครียดความวิตกกังวลเอง หรือความอารมณ์แปรปรวนของเรื่องอารมณ์เนี่ย มันก็จะ ไม่เกิดขึ้นได้นะคะ ต้องไปดูเนาะของแต่ละคนอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเนี่ยการ นั่งสมาธิเองหรือการสวดมนต์สามารถช่วยคุณได้เอาแล้วกัน ถ้าใครมีเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ย เอ่อ ถ้าเรามองว่าคุณจะมีการเดินทางไปไหนไหม เกี่ยวข้องกับน้ำ อ่าว น้ำทั้งหลายระมัดระวัง ถ้ามีการเดินทาง ดูเรื่องของน้ำในบ้านเอง น้ำในรถยนต์เองก็ว่ากันไป หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการ เอ่อ เดินทาง อ่า ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย อยู่ไม่ติดที่ละ เพราะว่าดาวเกต กุมลัคนาชอบเดินทาง เออ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ ดูก่อนว่าในกรอบระยะเวลานี้ประเทศที่เราจะไปอ่ะ มันมีเรื่องของพายุไหม อ่า น่ะ ก็ว่าไปตามนี้ ถ้ามันมี เราก็ไปประเทศอื่นที่ไม่ใช่หน้าพายุของเขาเนี่ย มันก็ไปได้ รวมถึงบางคนเนี่ย ระมัดระวังเรื่องของหล่นจากที่สูงใส่ตัวคุณได้นะ เออ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ แต่ทีนี้ฝากไว้นิดนึงว่าดาวเกตเองเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ความดี กับบุญกุศลที่คุณทำมา ถ้ามันมี มี มีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พูดได้เลยว่า คุณสามารถผ่านกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ละคนเนาะ เพราะบุญกุศลแต่ละคนมันทำมาไม่เท่ากันน่ะ ต้องบอกงี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็วันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ